สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจจะเห็นว่าอุปกรณ์นี่เยอะมากเจนจะมาทำอะไรกันมีสายยางมีกรรไกรมี สำลีนะคะเฮ้ยวันนี้จะมาทำอะไรกันจะมาทำทดลองวิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่ค่ะไม่ วันนี้นะคะที่จะมารีวิวผ้าอนามัยนั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับความกล้าหาญครั้งนี้นิดนึงเพราะว่าจะบอกเลยว่าโอ้โหมันคือช่วงนั้นของเดือนที่แบบว่าชีวิตไม่มีความสุขเลยและอากาศร้อนมากข้างนอกนี้แดดแบบเผาตัวเหงื่อแตกเพราะฉะนั้นนะคะเจนก็เลยไปซื้อผ้าอนามัยมาแต่ว่าเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะผ้าอนามัยที่มันบางที่มันบอกว่า 0.2 มิลเลยพวกนี้เนี่ยมันจะ อม น้ำได้เยอะขนาดไหนมันจะแห้งซึมซับเร็วได้แค่ไหนและแต่ละยี่ห้อเนี่ยที่เขาบอกว่าซึมซับเร็วทุกยี่ห้อเนี่ยมันซึมซับเร็วจริงหรือเปล่านะคะเจนก็เลยซื้อมาทั้งหมดหลายยี่ห้อเลยเจนคิดว่าทุกอันนะน่าจะ 1.0 มิลหมดเลยก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันไปเลยว่าอันไหนเนี่ยสามารถซึมซับได้ดีเยี่ยมที่สุดและนุ่มที่สุดและสบายที่สุดนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยค่ะ sofy ก่อนนะคะ sofy รุ่นนี้ก็จะเป็นสีชมพูที่มันมีดอกซากุระอยู่ข้างในนะคะไม่เข้าใจเราจะมาพิสูจน์กลิ่นกันด้วยดีไหมก็ดมก็น่าเกลียดเนาะอ่ะไม่เป็นไร Whisper นะจ๊ะยี่ห้อนี้ก็จะเป็น สีฟ้านะคะคุณขายี่ห้อมิโดริเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบมีความแบบบางสุดเลยเนี่ยก็สติกเกอร์ติดแน่นเหนียวมากนะจ๊ะโอ้ย modess ข้างในจะเป็นสีเขียวค่ะรู้สึกหนากว่าเพื่อนเลยนะ modess เนี่ยบอกว่ารุ่นพวกนี้ยังไม่เคยได้ลองพิสูจน์กับตัวเองนะคือก็ไม่เคยได้ลองใส่อะ แต่รุ่นที่เคยใส่ประจำก็คือ Laurier นะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้ว Laurier ดีหรือเปล่าแต่คือว่ามันคุ้นเคยไงวันนี้แหละว่าที่ผ่านมาที่เราใช้เนี่ยดีสุดจริงหรือเปล่า
และนี่ก็คือทั้งหมดค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมี sofy นะคะ แล้วก็ Whisper Midori modess แล้วก็ Laurier อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความเหนียวของสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยมันไม่มีความเหนียวเลย แล้วบางทีเนี่ยมันไปใส่กับกางเกงในแล้วมันอาจจะหลุด ปีกก็อาจจะเอาไม่อยู่ ปีกยึดไม่อยู่ก็มีการหลุดออกไปนะคะ ก็ไม่โอเคนะ เพราะฉะนั้นจะบอกเลยว่าเราจะมาเริ่มการ ลองดูความเหนียวของ แต่ละอันนะคะ โอ้โห จะบอกว่ามิโดรินี่คือแบบ แกะไม่ได้เลยนะ อันนี้อาจจะแข็งเกินไปเปล่า กาวพวกนี้มันจะไปติดกางเกงในแล้วบางทีซักกางเกงในยากมากนะคะ ก็รู้สึกเลยว่า ยี่ห้อที่อ่อนแอที่สุดนะคะ ก็คือยี่ห้อนี่เลยนะคะ sofy แทบจะไม่มีความเป็นกาวเลยนะ หลุดตลอดนะคะ อันนี้ก็เชื่อเพราะว่าเคยใช้มาแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่ามีการหลุดง่ายนะคะ แต่มิโดรินี่คือติดแบบกาวดักหนูหรือเปล่า ข้อที่2นะคะคือ ความนุ่มค่ะ ก็อันนี้คือจะเอาเป็น sense เราเลยแล้วกันนะคะ ว่าการสัมผัสจับมันรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ตัว sofy ก็มีความนุ่มอยู่นะคะ ส่วนตัว Whisper เนี่ยจะรู้สึกว่ามันแข็งเป็นพลาสติกเลยอะ อันนี้ก็นุ่ม แต่ sofy นุ่มกว่า อันนี้เนี่ยหนาสุดเลยบรรดาทั้งหมดนะคะ ก็รู้สึกว่า นุ่มนะ แต่ sofy นุ่มกว่า รอรีเอทนะคะ ส่วนตัวนะคะสัมผัสมาแล้วรู้สึกว่ารอรีเอทกับ sofy นี่มันสูสีนะ ความนุ่มความนิ่มของตัวผ้า cotton ตรงข้างในเนี่ยมันจะโอเคนะพอกัน แต่ว่าข้างๆเนี่ยตัวกระดาษพลาสติกเนี่ยรู้สึกว่า sofy นี่บาดแขนบาดขามาก คือเจนใช้ sofy แล้วเจนรู้สึกว่ามันบาดตรงกางเกงในอะมันบาด เจนก็เลยไม่ค่อยชอบ sofy ตรงกระดาษพลาสติกเขานะคะ แต่ช่วงบริเวณตรงกลางเขาเนี่ยจริงๆแล้วนุ่มกว่ารอรีเอะสักอีกนะคะ แต่ว่าขอบเขาเนี่ยรอรีเอะจะนุ่มกว่าเยอะมากจนจะแบบใส่แล้วแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย เรื่องความนุ่มเรื่องความใส่สบายเนี่ยเจนจะยกให้กับรอรีเอะละกันนะคะ ในข้อนี้ความบางนะคะ มองจากตาเปล่าก็เห็นได้ชัดเลยนะว่ารอรีเอะเนี่ยมีความบางกว่าที่สุดนะคะ บางสุดเลยในบรรดาทั้งหมดนะคะ บางเท่ากันหมดเลยนะ ขอบสุดถึงอีกขอบนึงนี่คือแบบบางเท่ากันเลย ข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือจะมาพิสูจน์ว่าตัวไหนเนี่ยสามารถซึมซับได้ดีที่สุดนะคะ คลาสสิกสุดๆก็คือน้ำนั่นเองนะคะ น้ำสีฟ้า เวลาประจำเดือนมามันก็ไม่ได้มาน้อยๆปะแก มันก็มาแบบสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สายยางใหญ่แบบสุดนะคะ เราจะมาลองพิสูจน์กัน เราจะมาปั๊มให้เท่าๆกันนะคะ จึงจะเอาอยู่ที่ 30 มันจะรอดไหมอะลอง 20 ก่อนไหมโอเค จึงจะอยู่ดูดที่ 20 เลยแล้วกันนะคะโอ้ยน่ากลัว เอาทิชชู่มาวางข้างๆก่อน เรียบร้อยแล้ว โอเค ตรงกลางเลยนะ จะบีบไปตรงกลางตรงๆเลยนะจ๊ะ โอ้โห 20 มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มันจะเลอะออกข้างไหมกลัวมันเลอะออกข้าง โอเค ยี่ห้อที่2นะคะ modess นี่น่าจะได้เปรียบนะ เพราะ modess หนาสุดเลยในบรรดาทั้งหมดนะคะ ดูจากหน้าตาแล้วเราดูแบบโอเคนะ มันดูแบบแผ่กระจายออกไปข้างๆได้ดีที่สุดเลยนะ มันแบบวูบแบบดูดี เอาผ้านะคะ มาซับดูค่ะ ก็ จะวางให้ครบทุกยี่ห้อเลยนะคะ ทีนี้นะคะเจนก็จะใช้ขวดน้ำนะคะ กดลงไป ใช้ขวดแบบนี้นะคะ มันก็จะน้ำหนักเท่ากันหมดเลยนะคะ เจนก็นับ 5 วิ 1 2 3 4 5 ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหนักมันจะลงไม่เท่ากันนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็จะมาเริ่มดูกันเลยว่า อันไหนเนี่ยเห็นได้ชัดสุดว่าคุมได้แค่ไหน อันนี้นี่สีออกมาเด่นสุดเลยนะ คือจะบอกว่า sofy นี้มันแบบไม่ไหวเลยอะมันแบบมีความแบบเลอะออกมาข้างเยอะมากนะคะ จับมาก็ไม่รู้สึกแล้วนะ รู้สึกแห้งนะคะ แต่ว่าตัวขอบที่เป็นลายของเขาเนี่ยมันจะมี มันซึมไม่ได้หมดน่าจะแย่ที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะคะรู้สึกว่าพังมากคือมันแบบเลอะหลุดออกมาหมดเลยนะคะสีเห็นชัดมากแย่สุดเลย Whisper ยังรู้สึกชื้นอยู่เลยนะการสัมผัสแค่เนี้ยก็รู้สึกว่ายังชื้นอยู่นะคะรองลงมานะคะเหมือนกันเหตุการณ์คล้ายๆกับ sofy แต่ว่าไม่เท่า sofy นะก็มีการคุมได้เยอะกว่านะคะน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันจะขยายตัวนิดนึงนะคะสำหรับมิโนริแต่ของ sofy เนี่ยบางเท่าเดิมเลยบางเท่ากับเหมือนตอนแรกที่ไม่มีน้ำมันเลยอาจจะสามารถคุมไม่ได้แบบดูดซับไม่ได้เยอะคือนี้มันมีการพองตัวเกิดขึ้นนะคะรู้สึกเลยว่าหายไปเลยเจนว่าซึมซับดีมากเลยนะความหนาสุดก็เลยอาจจะได้เปรียบเรื่องการอมน้ำได้มากกว่าเพื่อนนะคะรอรีเอะเนี่ยเจนรู้สึกว่าคุมได้ดีมากคือน้ำไม่มีการหลุดออกมาไม่มีการซึมออกมาเลยชอบที่สุดจากการพิสูจน์มาหมดแล้วเนี่ยเจนรู้สึกว่ารอรีเอะน่าจะดีที่สุดเลยเพราะว่า1บางไม่บาดนะคะแล้วก็ซึมซับได้ดีที่สุดเลยรองลงมาเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงซึมซับได้ดีที่สุดในบรรดายี่ห้อทั้งหมดนะคะจะอาจจะยกให้ modess นะคะเรื่องของการซึมซับแต่ว่ามันอาจจะหนานี่ขนาดเป็นรุ่นบางของเขาแล้วยังอ้วนหนาขนาดนี้เลยนะคะใส่อาจจะไม่ค่อยสบายเนาะ Whisper เนี่ยบางมากแต่ว่าซึมซับได้เลวร้ายจริงๆนะคะดูดิ ยังเป็นสีฟ้าๆอยู่เลยนะคะเลวร้ายมากทะลุข้างหลังเรียบร้อยเลยนะคะ ขาดชัวร์นะคะเห็นไหมพอมันแกะยากเนี้ยเวลาแกะในผ้าอนามัยจริงๆแกะกางเกงในจริงๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็คือซึมซับเห็นไหมข้างหลังไม่เห็นอะไรเลยรอรีเอะก็โอเคนะคะเปรียบเทียบกับ sofy เห็นไหมก็หวังว่าครั้งนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแบบจะทำแล้วมันออกมาเห็นผลดีขนาดนี้เจนก็เลยคิดว่าควรจะแชร์ให้กับสาวๆคนอื่นดูนะคะเพื่อนพี่น้องแม่หรือว่าป้าๆน้าอาเนี่ยที่แบบใช้ผ้าอนามัยกันอยู่ก็ควรจะแบ่งให้ดูนะเพราะว่าเจนว่ามันแบบเห็นชัดจริงๆอ่ะงั้นวันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะก็อย่าลืมกด subscribe และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยกด follow Instagram หรือ like Facebook Fanpage ของเจนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันค่ะงั้นวันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนค่ะเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย